โดยคณะศิษย์ได้กราบรัตนา พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกพระเจ้าคุณพระเทพสิงหวราจารย์วันนี้มาครบนะครับ แต่ในอำเภอสันทรายวันนี้พระครูโกศลธรรมวิจัยเจ้าคณะอำเภอสันทรายเป็นพระมหาเถระมีภาษายุการ หลวงพ่อพระครูพิสารธรรมวงศ์เจ้าคณะอำเภอแม่แตงวัดหนองลมดังนี้เป็นต้น พระเจ้าคุณพระยาณไตรโลกรองเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เจ้าคณะอำเภอหลายอำเภอนะครับของโคราช ของต่างจังหวัด อยุธยาโคราชขอนแก่น กรุงเทพเชียงใหม่ลำพูน ครูบาอาจารย์มาตอนนี้ให้ประเคนถวายให้เรียบร้อยครับ ด้านทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศเหนือทิศใต้ถวายไทยธรรมจตุปัจจัยเดี๋ยวเราจะรับพร พระเจ้าคุณพระสรพานกวีวัดมหาธาตุวิวรรังสฤษจะนำพระสงฆ์อนุโมทนานะครับและจากนั้นจะนิมนต์คณะสงฆ์เชียงใหม่สันทราย ได้ เข้าเขตอะไรเข้าสวดมนต์ตามต่อนะครับนี่
วันนี้เจ้าภาพ ถวายเครื่องสำหรับพระสงฆ์ใช้โดยเฉพาะนะ สำหรับทรงผมโดยเฉพาะ <laughs> สะดวกเลยในนี้ ไม่ต้องกลัวมีโกนบาตร <laughs> ก็จะเรียน เจ้าภาพรู้ใจพระ เดี๋ยวหลังถวาย